เวลาโกรธนี่นะความแก่จะมาเยือนแล้วนะ มันเผามาเลยเห็นชัดเลยอ่ะแต่ว่าก็รู้วิธีที่จะทำยังไงให้มันลงง่ายขึ้น ก็เนี่ยแหละเรียนหลักธรรมะนี่แหละ รู้ตัวหน่อย พอโกรธปุ๊บเนี่ยทำยังไงให้ รู้ทันแล้วก็ค่อยๆอ๋อเอาละให้อภัยเข้าสมาธิหน่อยแผ่เมตตาหน่อยมันก็จะได้โอ้เบาลงหน่อยอันนี้ทำให้ชะลอวัยเลย ก็เห็นชัดนะเพราะเปรียบเทียบกับคนปกติเนี่ยพระเนี่ยครับมีเทโลเมียร์ที่ยาวขึ้น หลังจากผมใช้นวัตกรรมวัฒนชีวามา 8 อาทิตย์ เทโลเมียร์ผมยาวขึ้น 580 base pair ผมหนุ่มขึ้นอีก 8 ปี เซลล์ t พิฆาตเพิ่มขึ้น 111 เซลล์ น้ำตาลลดจาก 118 เหลือ 103 อยู่ในเกณฑ์ใกล้เกณฑ์ปกติ ที่สำคัญไตผมดีขึ้นครับ